สวัสดีครับผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็ คลิปนี้นะครับเรามาพบกันเป็นคลิปแรกนะครับของเย็นวันนี้นะครับตัวนี้ นะครับเป็นล้อแท้ติดรถของ New Mitsubishi Attrage นะครับเป็นล้อ standard เลยนะเป็นตัวใหม่ล่าสุดแล้วครับตัวนี้เป็นล้อสีบรอนซ์นะครับมันจะมีล้อพี่น้องอยู่อีกรุ่นหนึ่งที่เป็นตัว minor คือสีดำเงา นะครับตัวนี้ นะครับสเปค4รู100นะครับคุณสามารถใส่รถมิราจได้ ใส่รถมิราจได้นะสำหรับพี่ๆท่านใดที่ หาล้อใส่รถ Mitsubishi Mirage นะครับเห็นล้อ Attrage สวยๆเอาไปใส่ได้เลยผมแนะนำด้วยมันได้หน้ากว้างขึ้นหน่อย นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับมาดูหลังล้อกัน นะครับตัวนี้นะครับเป็นล้อแท้นะครับมีตา Mitsubishi อยู่นะครับเห็นไหมครับผมเห็นนะครับ Mitsubishi นะโลโก้ด้วย นะครับแล้วก็เป็นขอบ15กว้าง5นิ้วครึ่งออฟเซ็ต38นะครับออฟเซ็ต38นะครับ น้ำหนักเป็นยังไงผมยกให้ดูเลยก็ตามธรรมดานะครับของล้อเล็กนะครับก็น้ำหนักไม่เยอะนะครับแต่ถ้าถามผมน้ำหนักมันเป็นยังไงโดยรวมก็ปกติทั่วไปเพราะมันไม่ได้เป็นล้อที่ผ่านการผลิตแบบกรรมวิธีพิเศษ นะครับผมเคยยกล้อแบบนี้ ขอบ15ที่เป็นล้อฟอสพวกล้อแฟชั่นแต่งๆที่เป็นฟอสแท้นะโอ้เบานะครับเอานิ้วก้อยเกี่ยวนี่ล้อลอยเลยนะครับอันนี้คือน้ำหนักปกตินะครับความแข็งแรงก็ 100% ตามที่ศูนย์เขาสร้างมานะครับสนใจทักมาได้นะยกชุดราคาไม่แพงนะครับสินค้ามีพร้อมเปลี่ยนนะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดง เราชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ครับตั้งอยู่พระราม2บางขุนเทียนครับอยู่เลยซอยทินทะเล21หรือ21มา200เมตรติดถนนใหญ่ นะครับไม่ต้องเข้าซอยนะถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผมกับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะ เดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ